เฮ้ยทุกคนครับอยู่กับผมนะครับ project วันนี้ก็จะพาทุกคนมาที่โรงเรียน วัดท่าเกวียนสายอุทิศนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าผมเองเฮ้ยไปดูกันเลยครับ
กูอยากเข้าไอ้โบ้ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยขาออกก็ได้
สวัสดีครับ วันนี้มาถ่าย vlog หลังเรียนธรรมะ
และตอนนี้เราก็ walk อยู่นะครับ walk ที่แปลว่าเดิน
ใช่
No walk
เดินมาไกลแล้วเนี่ย
กูเห็น JS
ไหน
และตลาดนี้นะครับก็ยังเหมือนเดิมเปรียบเหมือนกับผมสมัยเรียนที่นี่เลยอ่ะทำให้ผมนึกถึงวัยเด็กเลยอ่ะเออ
ไม่วันละหลายคำมันนี่แปลว่าเงินนะครับ เดิน walk talk พูด ดูด ซักครับ
ดูดอะไรครับ ดูดอะไร
นั่นสิดูดอะไรกันนะป้าบอจริง
แหมมันก็ต้องมีอยู่
โอ้
เลย
พยายามอยู่ครับ squat NT ในวิธีเดียวกัน
หนุ่มคนนี้ก็ทำอะไรของเขาน่ะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆโรงเรียนของผมเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะโออิชิในโถส้วม อาคารที่กำลังจะสร้างใหม่ที่ย้ายสนามเด็กเล่นไปที่อื่น นี่มันไอติมที่เคยอยู่ที่พนมดุลนี่
IG CK_NXT ครับ ฝากด้วย ฟอได้
นี่มันอะไรครับเนี่ยอยู่ๆก็แจกไอจีกันเฉยเลยและนี่คือเกวียนของโรงเรียนเรา
มา
แย่งของเล่นน้อง
อือ
กำตามไวมากน่าสงสารจริงๆ
อุ้ยกูเจอปากนกกระจอก <laughs> อยากขึ้นไปบนนั้นว่ะ และนี่คือน้ำตกกวินใส ใช่ปะวะ ภูผาสวย กล้วยไม้ป่าพฤกษา สวย น้ำตกใสฉ่ำเย็น กระเซ็นซ่า
พอเถอะครับเสียชื่อศิษย์เก่าหมด
เอาเลย
ไอคิม
เรากำลังหาทางเข้าสนามกอล์ฟแต่หารู้ไม่ว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลครับ
วันนี้นะจะมาแอบเข้าหอประชุมกันนะครับ
ลักลอบ
จะโดนด่าหรือเปล่า และนี่คือหอประชุมโรงเรียนวัดเกวียนสายอุทิศจะโดนด่าไหมถ้าเรามา
โดนด่าเละแน่นอน
วันนี้
นี่นะครับผมเราจะมาล่าท้าผี
แอบลักลอบขึ้นตึกครับ
<laughs> ไม่รู้ตัวสินะ
เห็นหรือเปล่า
เรียนแกนนำเฮ้ยมีชื่อมึงด้วย
ดู มันไม่เห็นนะชึบไอ้คิว
ล็อกเต็มที่แต่
ห้องเรียน
ขอแอบสลักชื่อไว้สักนิดนึง
ไอ้คิมเขาปิดประตู
ไอ้พวกไปแล้ว
เรียบร้อยครับโดนอาจารย์จับได้
และนี่ก็จบแล้วนะครับสำหรับวอล์กเที่ยวโรงเรียนวัดเกวียนสายอุทิศ
บ๊ายบายอีอี